สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆ วันนี้น้องมาแนะนำรถอยู่ในสต็อกของเรานะคะ กับ Mazda2 นะคะ 1.5 Max Sport นะคะ ตัว Hatchback 5 ประตูนะคะ ปี 2012 นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 269,000 บาท มาในรูปแบบของสีแดงเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างนะคะ รับมอบมาจากมือลูกค้าโดยตรงนะคะเจ้าของเดิมเอามาตีเทิร์นกระบะไปใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันคันนี้กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แม็กแต่งจากโรงงานนะคะ ยางปีใหม่ค่ะไปใช้ยาวๆนะคะ ไฟหน้าลูกแก้วนะคะ มีไฟสปอตไลท์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ภายในสะอาดนะคะริ้วรอยการใช้งานน้อยมากนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานรักษานะคะ กุญแจรีโมท book service ครบนะคะ เบาะหลังนั่ง3คนได้สบายๆเลยนะคะ ไมล์ 130,000 โลนะคะ วิ่งน้อยมากนะคะ รถปี 2012 มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ park sensor ถอยหลัง 2 จุดนะคะ มีถาดรองให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ฟิตนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ แล้วก็ก่อนส่งมอบนะคะ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะคะ แล้วก็มีรับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือนเลยนะคะ รับประกันไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ เติม E20 ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับมายื่นเอกสารเช็คเครดิตฟรีกันได้เลย เต็นท์ของเราอยู่ตรงตลาดรถยนต์ DCK อยู่ตรงสี่แยกบางพลีอยู่ฝั่งเทพารักษ์กม.ที่ 11 ติดกับปั๊ม PT นะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับมายื่นเอกสารเช็คเครดิตฟรีกันได้เลย รถสวยๆ การันตีสภาพ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 269,000 บาท ผ่อนเพียง 4,500 เท่านั้นเอง ผ่อนยาวถึง 84 งวดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mazda2 นะคะ 1.5 Max Sport นะคะ ตัว Hatchback นะคะ 5 ประตู รถสวยๆ มือเดียวป้ายแดงนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายๆ ผ่อนเทียบเท่ามอเตอร์ไซค์เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ แม็กแต่งซิ่งนะคะ ยางปีใหม่นะคะ เป็นตัวท็อปเลย เข้ามาดูมาทดลองขับมายื่นเอกสารเช็คเครดิตฟรีกันนะคะ พี่ๆนะสำหรับวันนี้น้องมดต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ